สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม The Vanishing of Ethan Carter หรือการหายตัวไปของ Ethan Carter นั่นเองทุกคน ตอนนี้เราก็มาเจอกันเบาะเจอเบาะแสใน part ที่แล้วนะว่า บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ยนะ มีเรื่องราวซ่อนอยู่ก็คือ เขาได้ทำเหล้าเถื่อนวิสกี้เถื่อนนะนะเออแล้วก็เจอการเหมือนกับว่าเราได้สัมผัสถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้วิเศษ เออ ผู้วิเศษที่ได้แบบทำประตูลวงเอาไว้ เออ มันก็จะสื่อเหมือนอาจจะหมายถึงว่า ผู้วิเศษเนี้ยอาจจะแบบลักลอบทำเหล้าหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านๆมาเนี่ย ถ้าเราได้ฉุกคิดดีๆอ่ะ คือน้องเหมือนน้องเอาเรื่องจริง มาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวบางอย่าง เหมือนตัวแทนบางอย่างอะนะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงเอาเรื่องราวนี้มาแทนเรื่องราวของหมู่บ้านนี้กัน ซึ่งมาลองคิดๆดูแล้วคือเหมือนน้องอาจจะไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกแบบตรงๆไปว่าบ้าหมู่บ้านนี้เกิดเรื่องแบบนี้นะ ทั้งๆที่น้องก็รู้เห็นเป็นใจอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคน ยิ่งปริศนาแบบมากขึ้นมากขึ้น เรื่องราวความจริงก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าแค่เมื่อ part ที่สองใช่ไหมที่แบบว่ามีรถรางอ่ะไอ้นั่นถึงมีขั้นเลือดเลือดตกยางออกกันเลยอ่ะเออ มันก็น่ากลัวเช่นกันนะ เราไปดูอันต่อไปกัน ว่าเบาะแสต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น้องอีธานไปเกี่ยวข้องกันนะนะ ไปกันทุกคนว่าจะเจออะไร วันนี้เราจะไปบ้านหลังนู้น เออ น่าไปสำรวจอยู่นะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบ้านนั้นมีอะไร ไปกันทุกคน ชนชนชน ไปจ้า เออ มันก็สวยดีนะภาพของที่นี่ เออ ก่อนขึ้นไปแล้วก็มาแวะดูอะไรตรงนี้ก่อนละกัน ก็ไม่รู้ว่าโอ้ นี่น่าจะแบบว่าถ้าเกิดว่ามีแบบมีคนอยู่อย่างเงี้ย คิดว่าจะน่าจะมีแบบพวก พวกคนเยอะๆแยะๆ แล้วก็เป็นแบบสวนสาธารณะที่สวยมากเลยนะ เออ ถ้าแบบมีบ้านแล้วมีแบบวิวอย่างเงี้ย ก็สวยดีนะทุกคน เออ สวย ยังดีนะที่นี่มีไฟฟ้าถึงอยู่อะไปเราไปดูบ้านนี้กัน บ้านนี้เก่าแล้วนะ โอ้ บ้านหลังใหญ่มากอะ มี ทางไหนคือทางหน้าบ้านวะ อันนี้เข้าไม่ได้ มันไม่ให้เดิน งั้นเรามาดูในบ้านหลังนี้ ทางเข้ามันอยู่ข้างหลังแฮะ หรือเปล่านะ เออ บ้านหลังนี้เนาะ บ้านใหญ่มากอะ น่าจะเป็นแบบ อันนี้ประตูทางเข้าเนาะ อันนี้ก็มีประตูอีกอันหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันรู้สึกคุ้นๆจังวะ เออ คุ้นๆ
What did
อุ้ย ทำอะไร เนี่ย
Why did you wake up?
ตื่นมาทำไมเนี่ย
Nothing. I found a room.
ไม่ นะ
I walked into it.
ผมเจอ ห้อง ผมก็เดินเข้าไปแค่นั้นเองอะ เอ๊ะ อยู่ๆคำพูดปริศนาก็ขึ้นมาในห้องนี้ ใช่แล้วเราก็เข้ามาเฉยๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่า อันนี้ใช่ เอ๊ะ บ้านหลังที่แล้วไม่ใช่หรอ เอ๊ะ เป็นบ้านหลังที่แล้วไม่ใช่หรอ ทำไมบ้านใหญ่มันเป็นอันเดียวกันวะ เออ แต่ว่าพอเราออกมาจากไอ ไอ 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 ไอภาพมายานั้นอะ เฮ้ย มีกระดาษ ไม่ใช่แฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ที มีรูป เฮ้ย ซ้ายมือนี่อีธาน แล้วตรงนั้นเป็นปู่เอ็ดวิน เออ ตรงกลางใครไม่รู้สองคน แต่ทางขวา ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามีคนที่ผูกเนคไทอ่ะ ไอ้นั่นเป็นทราวิสหรือเปล่า เออ อ่า on the day อะไรเนี่ย ดูสิ ในวันที่ถ่ายรูป ลุงแชท ใจร้าย คุณพ่อเศร้า คุณแม่โมโห ทราวิสเสียงดัง คุณปู่เงียบขรึม หืม ในวันที่ถ่ายรูป ก็คือแต่ละคนอารมณ์แบบนั้นเหรอ ก็คือฝั่งซ้ายสุด ไอ้ฝั่งขวาสุดคือคนที่ชื่อแชท แชทคือบ้านที่แล้วนี่หว่า บ้านที่แล้วก็คือมันที่เราเจออ่านเจอในห้องทำเหล้าเถื่อนอะ คือแชทต่อว่า ต่อว่าอีธานอยู่อะ ว่า อย่าเอาเรื่องบ้าๆมาพูดแบบนี้อีกนะมันทำให้ทุกคนรู้สึกแย่ไปหมด แสดงว่าแชททำเหล้าเถื่อนหรือเปล่า เออ คุณพ่อเหรอ เอ๊ะ คุณพ่อกับคุณแม่ อ้าว ไอคนคนข้างหลังผู้หญิงคือทราวิสเหรอ แสดงว่าฝั่ง ข้างๆแชทนี่เป็น ข้างๆแชทนี่เป็นพ่อของน้องอีธาน ข้างหน้าสุดผู้หญิงนี่คือแม่ของอีธาน ก็คือปู่ ปู่อยู่ข้างๆอีธาน ทุกคนคือถ่ายรูปเกาะกลุ่มแบบ แบบแยกกลุ่มชัดเจนเลยเนี่ย เออ เหมือนจะแยกกลุ่มชัดเจนเลยนะ แปลว่าอะไร เออ ทำไมน้องเขาเขียนแบบนี้ ในวันที่ถ่ายรูป แสดงว่าไอ้บ้านเมื่อกี้นี่คือเขาจะสื่อมาถึงบ้านหลังนี้เหรอ นี่อุ้ย
You need to talk to your son.
คุณต้องไปคุยกับลูกชายของคุณนะ
Around the old Vandergrift house.
เขาขุดคุยไปทั่วบ้านเลย
Said he found some secret room.
เห็นบอกว่าเจอห้องลับล่ะ
Hmm.
โอ้ จริงเหรอ
Okay, I will.
โอเคเดี๋ยว เออผมให้เขาคุยกับเขาเองนะ แสดงว่านี่เป็นเสียง พ่อกับแม่คุยกันปรึกษาเรื่องอีธานใช่ไหม เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แสดงว่าอีธานทำตัวแปลกๆตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้ว พ่อแม่เลยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมอีธานเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า แสดงว่าไอ้ที่เรามาเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ย้อนกลับหลังหรือเปล่านะทุกคน กำลังจะบ่งบอกอะไรตัวในตัวอีธานหรือเปล่าว่าอีธาน เจออะไร เออ เรามาสำรวจกันก่อนนะ เออจะมีอะไร
Pop,
อุ้ย
they're getting worse.
พ่อพวก
They keep talking about this
พวกเขากำลังแย่ลงเรื่อยๆเลยเราได้พูดถึงผู้หลับไหลกันน่ะ
sleeping.
เออ พ่อ รู้
What I don't know
แต่ ไม่รู้ว่า
is if it's real or not.
จริงหรือเปล่าอะนะ ผู้หลับไหลเนี่ยประเด็นสำคัญผู้หลับไหลคืออะไร ปู่ก็พูดเหมือนกันว่ามีผู้หลับไหลอยู่ในหัว น้องอีธานเนี่ยบอกก็สู้กับมันสิ เอ๊ะ แต่ว่าท่านถ้าพูดถึงเรื่องหลับไหลเนี่ย แปลกอยู่นะ อาจจะเป็นแบบว่า จะหลอนไปเองกันหรือเปล่าอ่ะ เออ
Travis, leave the boy alone.
ทราวิส ปล่อยเขาไป ซะ
I see how you've been looking at
ฉันรู้นะว่าแกมองเขายังไง เนี่ย
You don't even know, do you?
ปู่ผม ไม่รู้ด้วยซ้ำปู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
You have no idea what's going on.
เอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นทราวิสกับเอ็ดวินที่เป็นปู่นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้า ถ้า ถ้าจำไม่ผิดในตอนมนุษย์อวกาศอะทุกคน เราไปเจอนิตยสาร นิตยสารใน ใน บ้านไม้อะ ที่ อีธานอะเขียนอยู่ตรงหน้าปกว่า ด่าทราวิสว่าไอเกย์อะ อย่าบอกนะว่าทราวิสชอบ ชอบอีธานเหรอ เออเป็นไปได้นะ นี้เราก็ไม่รู้นะทุกคนคือเราก็ วิเคราะห์ตามที่ที่เขาพูดกันอะ แต่ว่า ถ้าชอบแล้วทราวิสจะไปมัดน้องทำไมที่รางรถไฟ เออแปลกอีกแล้วแต่ว่าเรื่องในบ้านนี้งง เออในนี้มีอะไรอีกไหม มาดู กัน
You have to help us.
คุณต้องช่วยๆแล้ว นะ
It's the only way.
มันเป็นวิธี เดียว
It wants Ethan.
มันต้องการอีธาน
You're crazy.
บ้าไปแล้ว
You've all gone crazy.
บ้ากันไปหมดแล้ว ใครต้องการตัวอีธาน ผู้หลับไหลเหรอ ผู้หลับไหลที่เขาเรียกชื่อกันอะที่มันอยู่ในหัวนะ สังเวยปีศาจเงี้ยเหรอ เพราะว่า ใน ในเรื่องราวของผู้วิเศษก็มีเรื่องเกี่ยวกับ เหมือน เหมือนยามองเห็นอนาคตเหรอ ไม่รู้แฮะ เออแปลกๆดี งั้นเราต้องน่าจะต้องเข้าทุกห้องเพื่อ ให้รู้เบาะแสว่าเขาพูดถึงอะไร อาจจะมีแบบ keyword บางอย่าง อืม น่าจะเหลือแต่ ห้องข้างบนหรือเปล่านะเพราะฝั่งนี้เราเข้าไปหมดแล้ว อ่ะ ข้างบนนี้มีไหม เออเรื่องราวมันชักจะทะเม่งทะเม่งแล้วแหละ แต่เหมือนทุกคนเหมือนทราวิสที่ รู้เรื่องผู้หลับไหลเนี่ยพยายามจะบอกว่าให้ส่งตัวอีธานไปสิมันจะได้จบจบ อย่างนี้หรือเปล่า ผมผมไม่ผิด ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ตั้งใจ
For any of this to happen.
ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้สักหน่อย น้องอีธานทำอะไร เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นแบบนี้สักหน่อย น้องทำอะไรวะเนี่ย น้องไปแตะ ไปแตะเรื่องประหลาดประหลาดเข้าเหรอ เอ๊ะทำไมแต่ละอย่างคือมัน มันชักจะยังไงยังไงนะ น้องไปเกี่ยวข้องกับอะไร แต่ว่าน้องเลยต้องมาเกี่ยวข้องกับ อืม พูดยากแฮะ สงสัยเราน่าจะไปทุกห้องทุกบ้านแล้วล่ะ เออก็แสดงว่า เรื่องในบ้านนี้มีเรื่อง ในบ้านนี้มีเรื่องนะ แต่ว่าบ้านแต่ว่าเรื่องมันเกิดบ้านนี้ไม่ใช่บ้านนู้นสิ แสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนะดิ อื ม
You can feel it, right?
รู้สึกไหม
Something, uh,
บางอย่าง
something coming from the Vandergrift house.
บางอย่าง ที่มาจากบ้านเวนดิกริฟน่ะ
I can feel it.
ใช่ ฉันรู้สึก
Ethan disturbed the sleeper.
อีธานไปรบกวนผู้หลับไหลเข้าไง
He must be punished.
เขาเลยต้องถูกลงโทษ โอ้
Ethan's family blamed him.
ครอบครัวของอีธานโทษ เขา
Whatever it was he'd accidentally let loose,
ไม่ ว่าเขาจะปล่อยตัวอะไรออก มาโดยไม่ตั้งใจก็ตาม
his family was convinced that hurting him would solve their problems,
ครอบครัวเขาเชื่อว่าการทำร้ายเขาจะ ช่วยแก้ปัญหา
would soothe their disturbed minds.
และช่วยบรรเทาจิตใจกระวนกระวายของ พวกเขา
Whatever haunted the Carters was still here somewhere,
อะไรก็ตามที่ตามหลอกหลอนคาร์เตอร์ก็ยังอยู่ที่นี่สักแห่งใดหนึ่ง
in the wind.
สักที่หนึ่ง ก็แสดงว่ามันเป็นมันเป็นกลไกธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน บางทีอ่ะพอเกิดเรื่องปุ๊บเขาจะไม่โทษตัวเองไงหรือว่าไม่หาสาเหตุก่อน โทษสิ่งที่แบบ ที่เขารู้สึกก่อนนะว่าเอ้าเป็นเพราะแกไปทำงั้นไงเพราะแกอย่างนี้ไงหรือเปล่านะ ก็เลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างอะไปลงที่อีธาน ว่าอีธาน ไปทำอะไรบางอย่างทำให้ ครอบครัวเขากลายเป็นแบบนี้ เออแต่เขาไม่ได้มองดูหลายๆอย่างหรือเปล่า เออเขาอาจจะมี ปัญหากันเองอยู่แล้วหรือเปล่านะ เพราะเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนเนี้ย ในครอบครัวของอีธานทั้งหมดอ่ะ เขา เขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปลงกับน้องหมดเลย เออเอาทุกอย่างไปลงว่าทุกอย่างเป็นเพราะน้องอีธานหมดเลยนะนะณตอนเนี้ยเออที่เราที่เรารู้รับรู้นะตอนนี้นะ ก็คือทุกคนอะลงไปที่อีธานหมดเลย เออ ไม่รู้ว่าน้องเป็นแพ้หรือว่าน้องทำจริงๆเราก็ไม่รู้อีกนะ แต่ก็คือน่าสงสารน้องอยู่เหมือนกัน เออ เอ้ย ทำไมมาเจออะไรกันแบบนี้เนี่ย อืม แถวนี้เดี๋ยวเรามา ดูแถวนี้กันดีกว่า ด้านหลัง น่า น่าดูอยู่เหมือนกันนะ อืม ไปดูซิ เป็นภูเขาเหรอ มีหุบเขาด้านหลังบ้านด้วยแหละ เออเป็นป่าร่มรื่นดีนะ เป็นป่าร่มรื่น เออ สวยอะ่ะ ในนี้เดินไปได้ไหม เดินได้ด้วยแฮะ โอ้สวย สวยจัด ว้าว เสียง น้ำว้าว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  ผู้คนมาที่นี่ด้วยหลากหลายเหตุผล พวกเขาอยากถามฉันเกี่ยวกับอนาคต อะไรวะเนี่ย แต่ฉันมองเห็นอนาคตได้ ฉันจึงสนใจอดีต ถ้าคุณหาบ้านของฉันอยู่ คุณต้องตับตอบคำถามฉัน ที่ฉันจะถามคุณ อะไรวะ คุณมีความรักเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่น โอ้ โอ้ ตกใจหมดทุกคนอะไรวะ อันนี้เราบังคับได้แล้วใช่ไหม คือแบบเดินเดินอยู่ คือแค่แวะ แค่แวะลายทางไอ้บ้า ว้าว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  การทรยศเกิดจากความไม่เท่าเทียม หรือความอยุติธรรมกันนะ อะ อะไร อะไร อะไรเอ่ย เราต้องไปไหนวะว้าวว้าวว้าว คุณชอบปิดบังตัวตนมากกว่าสร้างชื่อเสียงไหมล่ะ เสียงใครวะเนี่ย เรามาเจอเบาะแสอะไรวะ เออ มีเสียงล่อลวงอยู่ โอ้ยโว้โว้ การโกงไม่ยุติธรรมกับคนอื่นจริงหรือ ถามให้เราคิด มัน คำตอบนี้มัน แต่ละคนก็พูดยากนะ เพราะแต่ละคนมีบริบท ในตัวเองไม่เหมือนกัน มันมันฟันธงไม่ได้เนาะ โอ้ คุณรู้สึกรู้สึกถึงชัยชนะเมื่อคำพูดของคุณก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือเปล่า โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย ทุกคน มันแล้วแต่คนอีกแหละ เออ อุ้ย คุณรู้สึกว่าการทำบุญมันไร้สาระหรือเปล่าล่ะ อืม ก็นั่นน่ะสิ คิดไม่เหมือนโอ้ อะไรอ่ะ เอ้า เออ เจอเต็นท์ เจอเต็นท์ อะไร โอ้โห ภาพ เออ อันนี้น่าจะเป็นลายมือน้องอีธานอีกหรือเปล่าเนี่ย หญิงสาวเลยโฉมนางหนึ่งนั่งอยู่ริมแม่น้ำ แม่มดเดินเข้ามาและบอกกับหญิงสาวนางนั้นว่า เธอกำลังจะมีลูก หญิงสาวเริ่มร้องไห้ด้วยความปิติ แต่ความปิติกลับกลายเป็นความหวาดกลัว และเธอก็หยุดร้องไห้ไม่ได้เลย ความกลัวกลายเป็นความเศร้า หญิงสาวนางนั้นยังคงร้องไห้ต่อไปเป็นเวลาหลายเดือน เธอแทบจะไม่ได้นอนจนกระทั่งเด็กน้อยลืมตาดูโลก ในการร้องไห้ ทำให้หญิงสาวแก่ชราลง และเธอก็ไม่สวยอีกต่อไป เมื่อลูกชายของเธอโตพอ เขาก็ปีนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อหาบ้านของแม่มด เขาถามเธอว่าเธอจะทำให้แม่ของเขากลับมาสวยอีกครั้งได้ไหม แม่มดถามคำถามมากมายกับเด็กชาย หลังจากได้ยินคำตอบ แม่มดก็บอกเด็กชายว่า เธอโกหกหญิงสาว เรื่องลูกของนาง เด็กชายหายตัวไป และหญิงชราก็กลับมาเป็นสาวเลอโฉมอีกครั้ง เอิม เธอโกหกหญิงสาวเรื่องลูกของนาง อ้าว แล้วเด็กชายคือใคร เฮ้ย แล้วเด็กชายคือใคร
Ethan, the point of life is not to rock the boat.
อี ธานประเด็นของชีวิตไม่ใช่การชักใบใยไม่
Just try to get along.
ให้เรือเสียนะ แค่ลองปรับตัว
Stop living in your head. Do something real.
หยุดคิด ฟุ้งซ่านและออกมาเผชิญความจริงนะ
That's what people respond to.
นั่นคือสิ่งที่ผู้คนต้องพบเจอ
Reality.
ความเป็นจริง โอ้ โอ้ อันนี้คือกระท่อมเต็นท์ในป่าที่ถูกสร้างขึ้นเหรอ โว้อ่านใหม่สิ อันนี้ก็คือที่อีธานเขียนเหรอ อันนี้คืออีกอันนึง เป็นกระดาษโน้ตนะ คุณแม่นะทุกคน บันทึกจากแม่ของอีธาน อีธานลูกรัก แม่ขอโทษที่ต้องที่ตะคอกใส่ลูกนะ แม่อยากให้ลูกเก็บบันทึกนี้ไว้ และอ่านทุกครั้งที่แม่อารมณ์เสีย แม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ แม่รู้ว่าแม่ปากร้าย ลูกเป็นลูกของแม่ สมบัติอันล้ำค่า ลูกแค่ต้องเลิกเพ้อเจ้อเพ้อฝันสักที ตกลงนะ เอ๊ะ แสดงว่า เรื่องราวแม่มดที่น้องเขียนในกระดาษแผ่นนั้น พูดเกี่ยวกับ คุณแม่ของน้องใช่ไหม เพราะเรื่องราวทั้งสองอย่างเนี่ย เป็นเรื่องราวที่น้องสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนในเรื่องที่น้องรู้สึก แสดงว่าแม่มดตนเนี้ย น้อง น้องแทนแม่มดตนนี้เป็นแม่ตัวเองหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นหญิงสาวที่ร้องไห้ น่าจะคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปเจอรูปภาพในบ้านหลังใหญ่อะ ในนั้นก็มีเขียนว่าแม่ แม่ แม่บ้าคลั่งใช่ไหม หรือแม่ร้องไห้นี่แหละ เออ แสดงว่าน้องเขียนตามสิ่งที่น้องได้สัมผัสกับแม่มา แล้วการที่เรื่องราวที่แม่มดพูดถึงผู้หญิงที่มีลูกตัวแทนของแม่อีธาน แสดงว่าน้องไอตอนสุดท้ายที่บอกว่าเด็กชายหายไปเนี่ย น้องจะอาจหมายถึงความรู้สึกของน้องก็ได้ว่า ถ้าตัวเขาหายไปเนี่ย แม่เขาจะ อารมณ์ดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะน้องก็เหมือนรู้สึกว่าเดี๋ยวแม่เขาตะคอกด่าทอหรือไม่เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาคงจะคิดแต่ว่าแม่เขาคงไม่รักเขาแล้วหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเออแล้วการที่แม่เขาว่าว่าเพอร์เจอร์เนี่ยก็อาจจะหมายถึงเรื่องราวที่น้องแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนในเรื่องความเป็นจริงต่างๆหรือเปล่านะ เออน่าจะเป็นไปได้ทุกคน อยู่ๆก็เจอ กระท่อม แม่มดในป่า โอ้โห อุ้ย เออในนี้ รอบข้างมีอะไรอีกไหมนะ เออดีเนาะ อยู่ก็วาร์ปมาแบบ เจอ เจอเลยจริงๆจังๆมีอะไรให้เราอีกไหมเนี่ย อันนี้หุบเขาหุบเขาด้านหลัง สุดลูกหูลูกตาจริงนะ ไหนลองเดินวิ่งวิ่งไปดู อะไรสักหน่อย เราก็ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรอีกไหม หมดหรือยังก็ไม่รู้ โอ้ตรงนี้มีบ้านแฮะ เออ มีบ้านของคนอื่นอีก เอ้ย ยอด กระท่อมแม่มดนะ เออ ก็น่าจะเป็นเบาะแส เบาะแสที่ห้าละที่เรามาเจอกันในวันนี้นะทุกคน ก็น่าจะต้องจบในเบาะแสที่ห้านี้ก่อนนะไม่งั้นมันจะ ยืดเยื้อน่าจะยืดเยื้อถ้าไปอันที่หกต่อ ซึ่งเราก็ไม่รู้อันที่หกอยู่ไหนด้วยนะ เออ ก็น่าจะต้อง จบลงกับ กระท่อมแห่งนี้นะ เออใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องกันด้วยแล้วก็ อาจหน้ามาสืบคดีเบาะแสกันต่อว่า น้องอีธานเรื่องราวน้องที่น้องเผชิญมาเนี่ยจะพบเจอกันเรื่องราวอะไรกันแน่นะแล้วมาพบเจอแล้วก็มาลุ้นไปตามๆกันว่า สิ่งที่เราสืบมาเนี่ยจะจบลงอย่างไรกันนะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย